สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ Alek Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมีเมนู อีกเมนูหนึ่งนะคะนั่นก็คือเป็นภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าโคนาลีนะคะชูริมก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับ อบปลาหม้อนี่ค่ะแต่ว่ารสชาติมันจะเผ็ดนะคะ นี่ก็หลังจากนั้นก็คือนี่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็มีหัวหอม พริกสดแล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็เป็นปลา เพราะฉะนั้นเราก็มาทำความสะอาดปลาก่อนนะคะ คือปลานี่มันแช่แข็งอะเนาะ
어,
มาทำความสะอาดตัดคีบตัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
정수기 따는 거 알지? 터지는 것 같은데?
ช่วงนี้เด็กๆก็ อยู่บ้านเนาะ อาจจะมีเสียงเด็กเข้ามาด้วยเพราะเขาเรียนทางอินเทอร์เน็ต เราก็มาดูวิธีการเลี้ยงเขาเรียกว่าล้างปลาแบบเกาหลีนะคะ อันไหนที่มัน สกปรกเนี่ยค่ะ
그러니까 얼마나 돼?
อันไหนที่เป็นไอ้นี่ค่ะดำๆเนี่ยเอาออกให้หมดเลย
음,
เพราะเขาบอกว่าปลาชนิดนี้มัน กลิ่นมันแรงสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาทำความสะอาดเนี่ย ต้องสะอาดจริงๆ
너 네 발, 네 발, 너 발 몇이야? 너 발 사이즈 몇이야?
ที่ดำๆเนี่ยเอาออกหมดเลยนะคะ
그 한국에서는 그 일, 일, 발
อืม
난 전에 똑같은 거.
อืม ที่เป็นดำๆเป็นเกล็ดเนี่ย ถ้าลูกสาวบ้านไหนนะคะทำเมนูนี้แล้วก็ข้างตาก็ยังมีไอ้ดำๆแล้วก็มีเกล็ดไม่สะอาดนะ คนเกาหลีด้วยกันก็จะดูถูกว่าบ้านหน้าลูกสาวบ้านนั้นน่ะ ได้รับการอบรมมาไม่ดี งั้นเราก็จะมาผ่าหัวไชเท้าหัวไชเท้านี่ต้องหนานะคะ หนา
주소 변경하고
เพราะเราจะ ภาษาเกาหลีเขาเรียกชูริมนะเล็กแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับ อบหม้อค่ะนะคะหนาประมาณนี้แหละ บางคนเขาก็ชอบหนามากกว่านี้นะคะ เล็กเคยไปที่ปูซานเนาะ พาลูกทัวร์ไปเที่ยวแล้วไปเจอเมนูนี้ ที่คุณป้าที่เมืองปูซานทำโอ้โหอร่อยมากนะ แล้วก็
그 말 기다리면서
ต่อไปเราก็จะมาดูนะคะเครื่องปรุงนะคะ ใช้พริกป่น สามช้อนนะคะกับปลาหนึ่งตัวถ้าชอบเผ็ดมากก็ตามสบายนะคะ ต่อมาเป็นด้วยกระเทียมนะคะกระเทียมสดนะคะ แล้วก็เป็นขิงขิงนี่เล็กใส่กับน้ำตาลนี้ดองไปแล้วนะคะเอาไว้ปรุงอาหาร เนี่ย นะแล้วก็เป็น ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วขาวนะเป็นสูตรหนึ่ง นะ ใส่สามช้อนนะ แล้วบางคนเขาก็จะใส่ซีอิ๊วที่เอามาทำซุปนะแล้วแต่ นะแล้วก็ใส่น้ำปลา นะฮะ
십사만 오천
ช้อนครึ่งพอ นะ แล้วก็สูตรดับคาวนะคะบางคนเขาก็จะทำเป็นเหล้า นะคะเหล้าที่ผสมกับขิงไปแล้วที่เขาเรียกว่าไอ้เหล้าดองขิงอะนะฮะแต่ทีนี้นะคะเล็กใส่แค่เอ่อใส่ของสดนี่แหละ นะใส่ไปช้อนหนึ่ง
네,
นะแล้วก็ใส่พริกไทย นะฮะทีนี้เราก็จะคน นะ หลังนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือนะฮะนั่นก็คือใส่ นะ น้ำมันงานะ ไปสองเขาเรียกว่าช้อนครึ่ง นะ นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันพืชแค่ช้อนเดียวนะคะเพื่อที่ว่ามันจะไม่ให้น้ำมันแห้งกระทะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสาน้ำตาลทรายนะคะแค่ช้อนหนึ่งก็พอ แต่ละสูตรแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะแล้วเพราะว่าแต่ละคนนี้แต่ละเมืองก็ไม่เหมือนกัน นะ หลังจากนั้นเราก็มาดูวิธีการปรุงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ใส่หัวไชเท้า พอใส่หัวไชเท้าลงไปเสร็จใช่ไหมคะเราก็ใส่น้ำลงไป น้ำนี่เอาแค่สองร้อยห้าสิบก็คือขวดน้ำหนึ่งอะค่ะ ใส่ พอหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงสักนิดนึงนะ เพื่อให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกับหัวไชเท้านะแล้วก็ต้มหัวไชเท้าไป จนกว่าหัวไชเท้าข้างสุกถึงข้างในนะคะ เห็นต้มแล้วใช่ไหมคะเนี่ยให้มันสุก เช็คดูสิ โอ้หอม หอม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  คือไอ้กับข้าวชนิดนี้นะคะคนแก่เกาหลีชอบมากนะ ได้อยู่เกาหลีไม่ค่อยได้ทำอาหารไทยขึ้นโต๊ะหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเกาหลีทำครั้งเดียว ทำทีเดียวบางทีถ้าทำอาหารไทยมันต้องทำเหนื่อยหลายทีต้องทำอาหารเกาหลีขึ้นโต๊ะด้วย เลยต้องตัดสินใจทำอาหารเกาหลีอย่างเดียวค่ะถ้าเราจะกินอาหารไทยเราค่อยว่ากัน โอ้สีใช้ได้ สวยงามมาก
망고 주스.
อืมหัวไชเท้าก็เปื่อยแล้วเห็นไหมคะ เท้ามันก็เปื่อย ตอนนี้ต้องใช้ไฟอ่อนลงนะคะ เมื่อกี้เราใช้ไฟกลางตอนนี้ไฟต้องอ่อนลง ปิดไฟอีกรอบนึง ต้องหมั่นคนนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อ อันนี้ ทำไอ้นี่น้ำน้ำเยอะไม่ได้ต้องน้ำแบบกรุกริ ปู่เดินเข้าบ้านมาได้กลิ่นอันนี้เราทำแกไปเอาเหล้าสาโทมาขวดเขาเรียกว่าเปิดขวดรอแล้วเนี่ย อืมอร่อยมากเดี๋ยวตักให้พ่อสามีก่อน ทำกินเองนะเนี่ยไม่ได้ทำขายโอ้โหรสชาติสุดยอด พ่อสามีมาเปิดสาโทรอแล้วค่ะ คนแก่ชอบมากอาหาร โอเค หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตักให้พ่อสามีไปแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเมนูที่ถือว่าทำยากมากสำหรับคนต่างชาตินะคะ ไม่งั้นมันจะคาวนะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ